สวัสดีครับ พบกับ Buffalo Lost ฮะ วันนี้มากันแป๊บๆ สั้นๆ ฮะ เปิดมาฮะ มีเพชรอยู่ 6,610 นะฮะ ซึ่งผมจะมาเปิดแพ็ค Ultra Wild Card ฤดูหนาว ซึ่งใช้ 6,250 นะฮะ เปิดได้แค่ 1 ครั้งและครั้งเดียวฮะ เอาละฮะ ผมขอ 5 แสงฮะ ตัวเทพอาจจะมาก็ได้ฮะ โอกาสได้การ์ด 85 ถึง 95 แล้วก็ 75 ถึง 95 นี่ฮะ มีมุลเลอร์ มาสเคลาโน อะไรพวกนี้ฮะ ไปเลยแล้วกัน จั๊ว5 แสงนะครับ 1 แสง ถ้าให้ดี อย่ากดข้ามนะฮะ แล้วก็สาธุ 99 ครับ 2 ครั้งที่ 2 ถ้ากดข้าม คุณอาจจะไม่ได้ตัวดีฮะ ครั้งที่ 3 ฮะ ถ้าใครอยากได้ตัวดีก็พิมพ์สาธุ 99 มาครับ แล้วอธิษฐานก็จะได้ตัวดีครับ ที่ 4 ครับ โอเคครับ 1 แสงสุดท้ายแล้วรีบกดฮะ มาฮะ ไป วอกเฮ้ย เป็นไง ทองด้วย เอาแล้ว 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 อเมริกา CF เอาแล้ว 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 เรนดอน โดโนแวนนะฮะ โอ้โห เกลือฮะ สรุป <laughs> ฝาก Buffalo Lost เนี่ยฮะ ตอนนี้กำลังตั้งใจเล่นให้ติดท็อปพันนะฮะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ